ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ทำไมซอมบี้ เอ้ย ไม่ใช่ ทำไมโบลัมเยอะจังเลยเนี่ย <laughs> วันนี้ผมจะมาสู้กับฮัตสึมากิจังนะฮะ ที่ ฮีโร่เอ็กปีศาจนี่แหละฮะทุกคน แล้วก็ขอรับของแป๊บนึงนะฮะ ซึ่งผมแอบไปตีกิวมาแหละฮะทุกคน <laughs> นี่เนี่ย รับไปเลยฮะ ผมตีโจรกิวมา แล้วก็ไปที่ฮีโร่เอ็กปีศาจเลยนะฮะ ราชาเกลือของกา ไม่ นายอย่าว่าตัวเองเป็นราชาเกลือสิ งั้นเราก็ไปที่ฝึกฝนนะฮะ แล้วก็ไปที่นี่เลยฮะทุกคน ใครจากที่ไหนเนี่ยกลับใส่หัวไป ไม่ ผมโดนไล่ <laughs> สมากิจังไล่ผมทำไมเนี่ย ผมยังไม่ทันรับผิดเลยนะ ไม่ โดนไล่ผม งั้น ผมต้องสู้ทัตสึมากิจังแล้วฮะทุกคน ผมต้องให้ทัตสึมากิจังรู้ว่าผมเจ๋งแค่ไหน โอเคฮะ เอาทีมปีศาจไปเลยฮะ แล้วมีกำลังเสริมด้วย มากบอยู่หน้าเลยฮะ แล้วก็ ตัวอย่างเช่นบีคิงไปนะฮะ เพื่อพาสซีฟไล่ตี งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ คงไม่มีตัวอะไรอีกแล้วนะ ฮีโร่ใช้ไม่ได้ฮะ นี่เอาโล้3ตัวเลยดีไหมเนี่ย <laughs> แล้ว3ตัวนี่ ไม่ดีไม่ดีไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เอาทีมเดิมเลยฮะดีแล้วฮะทุกคน นี่เนี่ย พาสซีฟจีน่าทำงาน นี่ฮะ นี่ <laughs> เท่มากฮะทุกคน มากบอยู่ในกลางนั่นแหละฮะ เอาเลยฮะสมากิจัง เดี๋ยวมันว่าจะเตรียมมานะฮะกับผมเอื้อ <laughs> ไม่ ลงไปนอนแล้ว มาจับมาแล้วคุบฮะ แล้วก็ ราชสีห์คำรามไปฮะบีคิง นี่ฮะเข้าไปขวดแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็ใช้ฝ่าเท้ายะฮะ นี่เนี่ย 70,000ฮะ ก็โดนไล่ตีฮะ ก็ยิงธรรมดาเลยฮะ แล้วก็โดนไล่ตีอีก แล้วก็หมัดฮุกไปฮะ แล้วโดนไล่ตีฮะ พาสซีฟบีคิงดีมากฮะ สมกับเป็นตัวตีบอลฮะ ก็ฟูยุคาเกียโตะมาฮะ ลากคนจีนัทก็มา นี่ฮะ โอ้ 420,000ฮะ ไม่นะ <laughs> ติดรับ damage หมดเลย ก็เข้าไปจับแล้วก็ทุบฮะ แล้วก็เข้าไปข่วน แล้วก็ ตีธรรมดาฮะ โอ้ไม่นะ เหลือด้วงตัวเดียวแล้ว ไม่ อย่าเพิ่งตายนะด้วง ใจเย็น เฮ้ย นี่ฮะ ลูกกระจอกมา นี่มา เอามาทำไมเนี่ย <laughs> ด้วงผมลนตายฮะ ก็อันติไป โอ้โห damage แรงเหลือเกิน แล้วลากครัวมาไหมเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็หายหมดทีมฮะทุกคน เรียบร้อยฮะ 250,000 ฮะ ไม่ 280,000 นี่แหละ พ่ายแพ้ราบคาบฮะ ไม่นะฮะ สมากิจัง <laughs> นี่ฮะ รับ damage ทำให้ศัตรูติดผลรับ damage นะฮะ ต่อเนื่องกันเลย จะไม่เกิด bonus damage นะฮะ ก็มีประมาณนี้ฮะของ <laughs> แต่ละด่านฮะ สมากิจังก็มีผลรับ damage เนาะ เดี๋ยวผมจะลองปะ เอ้ย บีคิงนะฮะ เพื่อเป็นตัวตีบอสดู เผื่อได้ของดีฮะ งั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ชอบกดไลค์ด้วยนะฮะ งั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะฮะ